กลุ่มโรคที่เกิดจากสาเหตุทางกายภาพ หนึ่ง โรคลมร้อนหรือโรคลมแดด เป็นความเจ็บป่วยที่เกิดจากความร้อนที่มีความรุนแรงมากที่สุด หลายประเทศทั่วโลกจึงให้ความสำคัญ โดยมีรายงานว่าทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ถึงร้อยละสิบถึงห้าสิบ และผู้รอดชีวิตอาจมีความพิการทางระบบประสาทอย่างถาวร ร้อยละเจ็ดถึงยี่สิบ โรคลมร้อนเป็นภาวะที่อุณหภูมิแกนของร่างกายสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์ ร่วมกับความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้มีการสับสน เพ้อ ชักเกร็ง ซึม หรือหมดสติ และอาจส่งผลต่อการทำงานของร่างกายทุกระบบได้ ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต วิธีการป้องกัน ดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายในสภาพอากาศร้อน ควรดื่มน้ำบ่อยๆ โดยไม่รอให้กระหายน้ำ และไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องอยู่กลางแดด ไม่ออกกำลังกายในขณะที่มีอากาศร้อนเป็นเวลานาน กลุ่มเสี่ยงก็จะมีพนักงานที่ปฏิบัติงานกลางแจ้งเป็นเวลานานค่ะ กลุ่มโรคผิวหนังจากการทำงาน ได้แก่ โรคผิวหนังอักเสบจากสารก่อการระคาย โรคผิวหนังอักเสบจากสารก่อการระคายเคืองอันเกิดจากการสัมผัสสารก่อระคายเคืองหรือสารพิษ เช่น ผงซักฟอก น้ำยาทำความสะอาด กรด ด่าง สารทำตัวละลาย เป็นโรคผิวหนังจากการประกอบอาชีพที่พบบ่อยที่สุด อาการแสดงอาจเกิดการแสบร้อนหรือคัน ซึ่งความรุนแรงและรูปแบบของผื่นที่เกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของสารมากกว่าค่ะ วิธีการป้องกันได้แก่ การหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนัง หรือจะใช้อุปกรณ์ป้องกันผิวหนัง เช่น ถุงมือ เป็นต้น การทำความสะอาดผิวหนังอย่างเหมาะสม โดยกลุ่มเสี่ยงจะได้แก่พนักงานทำความสะอาด และงานที่ต้องมีการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ค่ะ โรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ได้แก่ ออฟฟิศซินโดรม โดยอาการเบื้องต้นจะมีการปวดเมื่อยบริเวณข้อต่อหรือกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดอาการปวดเรื้อรังในอนาคต รวมถึงยังมีผลต่อระบบประสาท อาจทำให้บริเวณมือหรือนิ้วรู้สึกชาอีกด้วย วิธีป้องกัน สามารถป้องกันได้โดยการปรับเปลี่ยนอิริยาบถขณะทำงานบ่อยๆ เช่น ลุกขึ้นเดิน หรือขยับร่างกายเพื่อขยับกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แนะนำให้ทำควบคู่ไปกับการใช้เก้าอี้ ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อป้องกันอาการปวดหลังร่วมด้วย โดยกลุ่มเสี่ยงจะได้แก่พนักงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ และนั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานาน สอง โรคเครียด แสดงออกมาในรูปแบบของสภาพจิตที่แย่ลง อาจส่งผลให้นอนไม่หลับ เป็นกังวลง่าย และควบคุมอาการลดถอยลง ซึ่งอาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าในอนาคตได้ วิธีการป้องกัน การป้องกันโรคเครียดไม่มีวิธีตายตัว เนื่องจากสิ่งที่ทำให้เครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การมองหาเวลาส่วนตัวเพื่อทำในสิ่งที่อยากทำ ผ่อนคลายตัวเอง พึ่งพาผู้อื่นเพื่อช่วยเหลือ ซึ่งจะช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานลงไปได้มาก กลุ่มเสี่ยงได้แก่พนักงานทุกคน ขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ทำ สาม โรคไมเกรน โดยอาการของโรคไมเกรนนั้นมีตั้งแต่ปวดหัวเล็กน้อย แค่รบกวนชีวิตประจำวัน ไปจนถึงขั้นปวดหัวรุนแรง ร่างกายอ่อนแรงจนถึงทำงานไม่ได้ ซึ่งในระยะหลังนั้นจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาจากแพทย์โดยด่วน เนื่องจากอาจเสี่ยงให้เกิดอาการเส้นเลือดในสมองตีบ วิธีการป้องกันได้แก่ การหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมผ่อนคลายเพื่อลดความเครียดจากการทำงานบ่อยๆ ถ้าหากเริ่มมีอาการแล้ว แนะนำให้ทำควบคู่ไปกับการทานยาตามแพทย์สั่ง กลุ่มเสี่ยงได้แก่พนักงานทุกคนขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ทำ สี่ กล้ามเนื้อคออักเสบ การขับรถเป็นเวลานานมากเกินไปโดยไม่มีการหยุดพัก ทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณนั้น จุดเริ่มต้นของอาการกล้ามเนื้อคออักเสบ เริ่มแบบจุดเล็กๆ ในรูปแบบของการปวดเมื่อยต่างๆ ถ้าหากไม่ปรับปรุงท่าทางในการขับรถให้ดี จะเกิดอาการปวดเกร็งเหล่านี้เป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นในกล้ามเนื้อ เพิ่มอาการปวดตึงเข้าไป ซึ่งอาจส่งผลต่อมาในระบบต่างๆในส่วนอื่นของร่างกาย เช่น หลังหรือแขน โดยวิธีการป้องกันคือปรับเปลี่ยนท่าทางการขับขี่ จัดเวลาพักระหว่างขับขี่ กลุ่มเสี่ยงก็คือพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ พนักงานเช็คสินค้า และพนักงานขับรถบรรทุก ห้า พังผืดทับเส้นประสาทข้อมือ จะมีอาการเจ็บแปลบขึ้นมา นั่นคือสัญญาณเตือนของปัญหาพังผืดทับเส้นประสาทข้อมือ โดยอาการนี้จะเกิดจากการจับพวงมาลัยขับรถเป็นเวลานาน และใช้งานอย่างหนักโดยไม่หยุดพัก กระดูกส่วนข้อต่อที่ต้องรับแรงบดเบียดจากการออกแรงจับพวงมาลัย วิธีป้องกันได้แก่ปรับเปลี่ยนท่าทางการขับขี่ และจัดเวลาพักระหว่างขับขี่ กลุ่มเสี่ยงคือพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ พนักงานเช็คสินค้า และพนักงานขับรถบรรทุก หก โรคหมอนรองกระดูกอักเสบ เป็นปัญหาต่อเนื่องเกี่ยวโยงมาจากการขับรถเป็นเวลานาน โดยอาการของโรคหมอนรองกระดูกอักเสบนั้น จะเริ่มจากการปวดหลัง ต่อมามีอาการปวดร้าวลงไปที่ขา จนกลายเป็นอาการชาที่ปลายเส้นประสาท ทั้งหมดนี้เกิดจากการสะสมตัวของความเจ็บปวดเนื่องจากการขับรถทางไกลเป็นเวลานานอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ วิธีการป้องกัน ปรับเปลี่ยนท่าทางในการขับขี่ จัดเวลาพักระหว่างการขับขี่ กลุ่มเสี่ยงได้แก่ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์ พนักงานเช็คสินค้า และพนักงานขับรถบรรทุก หลอดเลือดดำอุดตัน ปัญหาหลอดเลือดดำอุดตันที่มักเกิดขึ้นบริเวณต้นขาหรือบริเวณข้อพับ เนื่องจากการนั่งขับรถเป็นเวลานานและนั่งท่าเดียว หลอดเลือดดำจึงเกิดภาวะการตกตะกอน จนกลายเป็นลิ่มเลือดขวางทางเดินของเส้นเลือด เมื่อนานวันไป ลิ่มเลือดนี้จะขยายตัวจนเกิดการปิดกั้นและอุดตันในพื้นที่ของเส้นเลือดดำ ก่อให้เกิดปัญหาความเจ็บปวดในส่วนของกล้ามเนื้อและการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ปกติ ส่งผลมาทั้งในเรื่องของอาการชาตามแขนหรือขา โดยวิธีการป้องกันคือปรับเปลี่ยนท่าทางการขับขี่ และจัดเวลาพักระหว่างการขับขี่ กลุ่มเสี่ยงได้แก่พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์และพนักงานขับรถบรรทุก